ที่ดินสวยทำเลทองนะครับพิกัดอยู่ที่คลองสิบสองหนองเสือนะครับห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่หกกิโลเมตรนะครับเดินทางเข้าออกสะดวกสบายเป็นถนนคอนกรีตนะครับวันนี้นะครับแปลงสวยๆทำเลทองแบบนี้ผมจะพาเข้ามาดูแปลงของจริงเลยนะครับอยู่ด้านในนะครับห่างจากถนนริมเลียบคลองนะครับคลองสิบสองหนองเสือนะครับเข้ามาเพียงแค่ห้าร้อยเมตรนะครับเป็นถนนคอนกรีตกว้างเจ็ดเมตรนะครับยาวเข้ามาถึงท้ายแปลงเลยนะครับนี่นะครับยาวมาถึงที่แปลงเลยที่ดินก็ติดถนนคอนกรีตตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูแปลงของจริงกันนะครับนี่นะครับก็เป็นถนนคอนกรีตเส้นนี้นะครับเป็นถนนคอนกรีตยาวๆแบบนี้เลยนะครับถนนคอนกรีตเส้นนี้ทะลุไปจนถึงคลองสิบเอ็ดนะครับคลองสิบได้นะครับเป็นทางลัดนะครับเข้าออกสะดวกสบายนะครับนี่นะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่แปลงแปลงพื้นที่ทั้งหมดนะครับมีสิบเจ็ดแปลงนะครับก็จะมีโซน A และก็โซน B นะครับได้ทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนพื้นที่ก็ขนาดหนึ่งร้อยตารางวาสวยๆพอเหมาะพอดีสำหรับสร้างบ้านเลยนะครับนี่นะครับตอนนี้เราก็ให้ช่างนะครับขึ้นรั้วให้ดูนะครับว่าขอบเขตหนึ่งร้อยตารางวานี่ถ้าปลูกบ้านเนี่ยพื้นที่ใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนนะครับนี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าแปลงนะครับถนนคอนกรีตนี่ก็แข็งแรงนะครับไฟฟ้าประปามีนะครับนี่นะครับแล้วก็พร้อมสร้างบ้านได้เลยที่ดินแปลงนี้ถมไว้แล้วอันนี้เป็นแปลงตัวอย่างนะครับก็เราขึ้นรั้วให้ลูกค้าดูนะครับให้เห็นขอบเขตชัดๆเลยว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับหนึ่งร้อยตารางวาไม่ไม่เล็กเลยนะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับไฟฟ้าประปาที่นี่พร้อมนะครับสามารถใช้ได้เลยพร้อมปลูกสร้างบ้านแปลงที่ดินนะครับก็เริ่มจากด้านนี้เลยนะครับนี่นะครับ ด้านนี้จะเป็นดินเดิมนะครับนี่นะครับเป็นดินเดิมอยู่เลยนะครับก็ปรับถมไว้นานแล้วอาจจะต้องมีปรับถมเพิ่มบ้างนิดหน่อยนะครับก็ใครที่ซื้อในช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับ นี่นะครับก็เป็นแปลงยาวจากด้านแปลงไปนะครับอีกประมาณสี่ร้อยเมตรก็จะเป็นถนนเลียบคลองสิบสองหนองเสือนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปออกตลาด บัวหลวงนะครับวัดศูนย์นะครับมีโรงเรียนมีตลาดนะครับมีอำเภอศูนย์สุขภาพตำบลนะครับมีครบหมดเลยที่นี่ใครกำลังมองหาที่ดินอยากสร้างบ้านสักแปลงหนึ่งนะครับพื้นที่ขนาดร้อยวาพอเหมาะพอดีนะครับนี่นะครับให้มาดูที่นี่ได้เลยนะครับสดได้ผ่อนได้นะครับที่นี่ครับเหมาะสำหรับที่ท่านที่กำลังมองหาที่ดินอยากจะปลูกบ้านไม่ไกลจากตัวเมืองปทุมธานีนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราให้ช่างนะครับขึ้นรั้วอยู่นะครับรั้วนี่ก็จะเป็นรั้ว เชอร่านะครับใช้ไม้เชอร่าทำนะครับก็ให้เห็นขอบเขตชัดเจนว่าหนึ่งร้อยตารางวานี่ใหญ่จริงๆครับแล้วก็ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินอยากสร้างบ้านอ่าเงินสดเงินผ่อนที่นี่ได้หมดเลยนะครับนี่นะครับพาไปดูครับนี่นะครับนี่พื้นที่หนึ่งร้อยตารางวานะครับขอบเขตให้ดูแบบชัดๆเลยใหญ่มากครับนี่นะครับร้อยตารางวาเหมาะสำหรับสร้างบ้านพอดีเลยใครที่ต้องการบ้านสวนนะครับบ้านจัดบ้านบ้านสวนปลูกเองนะครับบ้านน็อกดาวน์นะครับที่นี่พร้อม สำหรับปลูกบ้านได้เลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศด้านหน้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับถนนคอนกรีตรถสวนเข้าออกสะดวกสบายนะครับที่นี่นะครับอ่าแล้วก็แปลงที่เราเห็นธงสีฟ้าสีเขียวสีชมพูนะครับนี่ใช่ทั้งหมดเลยนะครับพื้นที่ทั้งหมดมีสิบเจ็ดแปลงจะเปิดให้จองพร้อมกันในวันที่สองมีนานะครับใครสนใจอยากได้ที่ดินสักพื้นหนึ่งเงินสดได้เงินผ่อนได้แวะเข้ามาดูที่นี่เลยนะครับคลองสิบสองหนองเสือสนใจโทรหาเอกด่วนได้เลยนะครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าครับที่ดินสวยๆทำเลทองแบบนี้นะครับพร้อมๆแบบนี้มาดูกันเร็วๆนะครับมีแค่สิบสี่แปลงเท่านั้นครับสวัสดีครับ